안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK K-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงศิลปินไอดอล K-pop นะครับที่ถูกเสนอชื่อให้เข้าชิงรางวัลในสาขา Best K-pop จากการประกาศรางวัล MTV EMA ประจำปี สองพันยี่สิบสอง หรือว่า MTV Europe Music Awards สองพันยี่สิบสอง นะครับซึ่งงานประกาศรางวัลครั้งนี้ก็เป็นงานประกาศรางวัลที่จัดขึ้นในทุกๆปีเลยของทางสหรัฐอเมริกานะครับจัดขึ้นโดย Paramount International Networks เพื่อมอบรางวัลให้กับศิลปินนะครับที่ทำงานกันมาแล้วก็สร้างผลงานดีๆออกมาให้แฟนๆนั้นได้ติดตามกันเพื่อเป็นเกียรติให้แก่ศิลปินนั่นเองและในงานครั้งนี้เนี่ยก็มีอีกหนึ่งสาขารางวัลนะครับที่มีชื่อว่า Best K-pop และก็มีผู้เข้าแข่งขันหรือว่าคนที่ถูกเสนอชื่อให้เข้าชิงรางวัลเนี่ยที่เป็นวงดังๆ แล้วก็มีผลงานประจักษ์สายตาชาวโลกนะครับจากวงการ K-pop มีชื่อเข้าชิงในงานครั้งนี้ด้วยเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าในรางวัลสาขานี้ Best K-pop นั้นมีศิลปินจาก K-pop คนไหนวงไหนบ้างที่ได้เข้าชิงนะครับเริ่มกันเลยที่วงแรกนั่นก็คือ BTS นั่นเองนะครับสำหรับ BTS นั้นเนี่ยก็เป็นวงบอยกรุ๊ปที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกเลยและก็ถูกเสนอชื่อให้เข้าชิงรางวัลในสาขา Best K-pop เช่นเดียวกันตามมาด้วยอีกหนึ่งวงบอยกรุ๊ปนะครับนั่นก็คือ Seventeen เป็นวงบอยกรุ๊ปวงที่สองนะครับแล้วก็ถูกเสนอชื่อเข้าชิงในรางวัลสาขานี้เช่นเดียวกันนอกจากบอยกรุ๊ปสุดปังอย่าง BTS แล้วก็ Seventeen แล้วนะครับที่ถูกเสนอชื่อเข้ามายังมีเกิร์ลกรุ๊ปอีกสามวงนะครับที่ปังมากๆแล้วก็ถูกเสนอชื่อเข้ามาเพื่อชิงรางวัลสาขา Best K-pop เช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือ Twice นะครับที่ถูกเสนอชื่อเข้ามาให้ชิงรางวัลในสาขา Best K-pop นี้ด้วยตามมาด้วย Blackpink นะครับอีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปที่เพิ่งจะไปรับรางวัลจากงานประกาศรางวัล MTV Video Music Awards มาเมื่อไม่นานมานี้นะครับและในงานครั้งนี้นั้นเนี่ยก็ถูกเสนอชื่อให้เข้าชิงรางวัล Best K-pop อีกแล้วนอกจากวงจากเจเนเรชันที่สามนะครับยังมีตัวแทนจากเจเนเรชันที่สี่ในฝั่งเกิร์ลกรุ๊ปนั้นถูกเสนอชื่อเข้ามาเพื่อชิงรางวัลในครั้งนี้ด้วยนั่นก็คือ Itzy นั่นเองนะครับสาวๆ Itzy ก็ถูกเสนอชื่อเข้ามาให้ชิงรางวัลสาขา Best K-pop เช่นเดียวกันเป็นตัวแทนเกิร์ลกรุ๊ปจากเจเนเรชันที่สี่กันมาเลยทีเดียวและนอกจากจะเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปบอยกรุ๊ปสุดปังแล้วนะครับยังมีศิลปินเดี่ยวอีกหนึ่งคนที่มาเดี่ยวมาคนเดียวแต่ว่าปังมากๆ fierce มากๆเลยนั่นก็คือ Lisa ลาลิสามโนบานั่นเองนะครับ Lisa member จาก Blackpink แต่ว่ามาเข้าชิงในสาขา Best K-pop นี้ในฐานะของศิลปินเดี่ยวนะครับจากการเดบิวต์โซโล่ในอัลบั้มลาลิสา Lisa เนี่ยก็เข้ามาชิงรางวัลสาขา Best K-pop นี้เช่นเดียวกันนะครับก็ปังมากๆเลยเรียกได้ว่า Blackpink นั้นเนี่ยส่งมาทั้งแบบวงแล้วก็มาทั้งแบบเดี่ยวกันเลยทั้งหมดนี้ก็คือรายชื่อศิลปินนะครับแล้วก็ได้มีชื่อเข้าชิงในรางวัลสาขา Best K-pop จากงานประกาศรางวัล MTV Europe Music Awards ประจำปี สอง พันยี่สิบสอง นี้ใครเป็นแฟนคลับของศิลปินวงไหนหรือว่าคนไหนกันบ้างก็มาคอมเมนต์บอกแล้วก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้กันด้วยนะครับสามารถเข้าไปกดโหวตเลือกศิลปินที่ทุกคนนั้นชื่นชอบแล้วก็เชียร์อยู่กันได้เลยนะครับเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ description คลิกลิงก์เข้าไปแล้วก็เลือกวงที่ชอบเลือกศิลปินที่คุณเชียร์แล้วก็กดโหวตกันได้เลยสามารถโหวตได้เรื่อยๆเลยนะครับรักใครเชียร์ใครชอบใครชอบวงไหนเนี่ยก็สามารถโหวตให้ศิลปินวงที่ตัวเองนั้นชื่นชอบแล้วก็อยากเชียร์กันได้เลยคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องของเราไปด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง